สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผม กับวัยรุ่นเมกานัวเนียออฟโรดนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปของ Pajero Sport นะครับผม เพิ่งมาเที่ยวกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก็วันนี้จะพา ดันเนินกอไผ่เนินป่ากล้วยแล้วเขาขุนอินทร์นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับผม ถูกใจก็กดแชร์ครับผม ถ้าอยากไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ ผมอยู่หัวโค้ง มาโอ้ถือมาเลยสวยๆ ครับ โอ้เลเทคครับ ดาวส่งประกวดครับ สวยงาม โอ้เครื่องมันแรงครับ โอ้ครับ โอ้โหโอ้มึงมาเต็มชิบหาย โอ้ครับโอ้ไปเจครับ โอ้เปิดกระจกหน่อยได้คุยกันได้คุยกัน โอ้เบาเบา พี่ฮอกดูพี่ฮอกดูครับใช้พี่ฮอกกำกับ ไม่เป็นไรสายไม่สวย ก็ลูกนี้แหละ โอ้ตู้เนินกอไผ่ครับ โอ้ พี่ฮอกไม่ไหวให้มันวิ่งไหม วินดิฟาวโอ้ เสี่ยโอครับต้องเบลครับเสี่ยโอ ได้ โอ้ โอ้ให้วินมาก่อน เฮ้ยเบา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  โอ้โอ้เบา โอ้เบา จะหลั่นจะหักปะวะ โอเค โอ้ไม่ให้วินเดินก่อนโอ้ เอาโอ้ โอเค
เอามารอจิ๊บครับ
เดินวิ่งก่อน โอเคขึ้นมาจนได้ครับผม จะโอครับ
เจอตาไม่กลับนะ
ไอโอมันวินอะไรวะ ข้างหลังมีเบลใช่ไหมครับผมจะได้ไม่ต้องไปเอาเบลที่รถ
เนี่ย มีรถจิ๊บอ่ะ ขายยุ่งหลังอะไกลรถจิ๊บอ่ะบอกว่า ทหารสองคนเอาเบลให้หน่อย ครับเดี๋ยว
โอ้แป๊บนึงโอ้แป๊บนึงเอาเบลดีกว่าเดี๋ยวแม่งสไลด์ตกข้างทาง โอ้มา โอ้ยคอยดึงมา
ไม่นานไม่นาน
ไอ้กำตัวนี้สจวินไปหลายรอบแล้วครับ
เห็นออกมาทานแล้วกลัวแล้ว มึงอาชีพปุ๊บก็โดนอะไรเนี่ย
โอ้มึงเดินคันเร่งมาด้วยเดินคันเร่งมาด้วย
เดี๋ยวผู้พัน เราจิ้มคันเหล็กมาเขาโดนตัวเนี้ย
โอ้มึงเดินคันเร่งพร้อมดึงวิน โอเครอวินรอวินรอวิน
ถ้ามัน
รอวินโอ้รอวิน
ออกซ้ายไปหน่อย
กี้ผมมาครับบุพานแมงลวงสลัดลงไปเหมือนกัน
ลม
โอเค
ลม
โอเค
ลม ดูมึงหาหินให้ผีที่
โอเค
เดี๋ยวมันลองล่อเนี่ย
โอเคซ้ายโอเคลงเก็บวินเก็บวิน
หินก้อนใหญ่ๆอ่ะ
โอเค
เหรอ
ขึ้นมา
โอ้เก็บวินมาเก็บวินมาโอ้
ไหนก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปหลัก
โอ้มึงหักติดตะลิงหน่อย
มาต่อมา โอเค
เดี๋ยวผมมาแล้วสิ่งหิน
โอเค
หันติดตะลิงหน่อยติดขันบนเขาอ่ะ
ให้มาก่อนโอเค โอเคมา เก็บตรงวินน่ะตรงวินน่ะ
มองวินไว้ดึงมาตามวินตรงๆเดี๋ยวสลัดตกข้างล่าง
โอเคซ้ายซ้ายซ้ายไม่สลัดหรอกโอเคพอแล้ว
โอเคครับ
มาอีกเมตรหนึ่ง วาหนึ่ง มา
ฟังผู้การไว้ฟังผู้การไว้
เก็บ โอเค
เดินมา
ซ้ายซ้ายซ้ายโอเคโอ้ยขึ้นมา
ลงพวงมาลัยลงพวงมาลัย
ขึ้นมาเลย
มันกลัว
โอเค
พอแล้วพอแล้ว
ไม่มาไม่ขึ้นให้ลูกนี้ เก็บเป็นเก็บ
โอเคสวย
พอ โอเค
สวย
สายเอาไว้เงี้ย
ขึ้นมาแล้วครับเนินป่ากล้วยผมขึ้นมาแล้วคันแรกโอ้โห เสียงคันเร่งไอโอแม่งนึกว่าแดกไบ โหมันยอมแล้วอะไรอ่ะ เจแม่งหัวจะหายเฮีย แม่งไม่ยอมว่ะ ถอยชุดหน่อยโอ้ถอยชุดหน่อย ไหวป่ะไม่ไหววินเอามึง ถอยชูดได้ป่ะมึงถอยชูดได้ป่ะ
ในตองวันนี้น่าจะแซงนะในตอง3เนี่ย
โอ้ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวจะตก
ไม่ไหวเว้นไม่ไหวเว้นอย่าฝืน มีหลุมซ้าย โอ้เนี่ย
วินเปล่าโอ้วินเปล่า
ขออีก3 ที
โอเคเพื่อนมึงชิดชายป่ามาเลยมึงชิดชายป่า ถอยไปอีกโอ้มึงเกาะเหลี่ยมกลางมาเลยมึงต้องเกาะเหลี่ยมกลางมาเลย มึงให้ล้อฝั่งเนี้ยติดเหลี่ยมกลาง ให้ล้อฝั่งเนี้ยติดเหลี่ยมกลางมาเลย วินไหมวินไหม เส้นทางเป็นไงเส้นทางเป็นไง
คือตอนนี้กระแทกกระปุกปุ๊บปักปุ๊บปักเลยเนี่ย
เส้นทางเป็นไงเจ้าโอ๋
เซเว่น
บอกตรง ทุกคนมาได้โอ๋มาได้ทุกคนมาได้
มัน
เดี๋ยวไปดูเฮ้ยโวยวายกันชิบหายไปแล้วเราไปดูครับตอนนี้ไอ้บิ๊กเอ็มกับ ปาเจมาแล้วนะครับปาสจมาแล้วครับสจครับสจ สุจินครับผมหน้าเสียนมาแล้วครับ สบายชิวๆพาสจมาไอ้เทสระบบช่วงล่างไหมรอบงานแก้มือไงรอบที่แล้วแล้วก็
ปั่นกาแฟอยู่ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
เหยียบแป๊บเดียว มาแล้ว
เริ่มถือว่าติดเริ่มหนักด้วย เริ่มถือว่าติดเริ่มหนักด้วย
เมาว่ะ
เหยียบเขาขาดเลยนะ
เฮ้ยเขาคายก็ต้องลากลงแล้วมึงเอ้ย
ของแท้ หากินยาก
ก่อนจะมาเหนื่อยจะเกือบตาย โอ้โหก่อนจะมาเนี่ย
เขารินน้ำเป็นสายนี่รินน้ำเป็นหยดอ่ะ
เอออย่าไปกลัวดิ
กระดาษอีกกลัวจะเททิ้งเลย